อ้าวทดสอบเสียงนะครับพบกับ Line Ranger เจอก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บอื่นนู่นนี่นั่นนะครับก็สนับสนุนช่องเราได้นะจ๊ะ โอ้ Line Ranger มีคนดูอยู่3คน นี่แหละครับระดับ rate up นะครับของ Line Ranger แถมนี่ เล่นด่านอะไรวะ เล่นด่านแบบเขาเรียกอะไรกดซ้ำอ่ะต้องให้กูกดต่ออีกโอ้โหเวรจริงๆนะครับระบบ เก๋ากึกโบราณนะครับนี่ถึงจะมีระบบแบบนี้นะครับคือเล่น เขาเรียกนะเหมือนกดกวาดล้างอ่ะอารมณ์ประมาณเหมือนกดกวาดล้างอ่ะแต่สุดท้ายก็ต้องให้มากดของเองโอ้โห จะมีไว้เพื่ออะไรเห็นไหม ระบบคือเก่ากึกเกินนะครับ ไปลุยต่อ ตืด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  เล่นไปก่อนรอคนไปเรื่อยๆเรามาดูซิว่า Ranger นั้นมีอะไรใหม่บ้างซึ่งเราก็บอกแล้วว่าเกม นี้นั้นไม่มีอะไรที่ว่า เราจะไม่รู้นะครับเรารู้ไส้รู้พุงมันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวม่อน ยากหรือว่า Ranger ต่างๆนะครับเสร็จเราหมดนะครับเพราะว่าเรานั้น ดุร้ายกว่ามันประมาณล้านเท่า นี่ต้องให้มาเอามือมากด manual อีกนะ การเล่นต่อเนื่องจบลงแล้ว Slayer 5นะครับอีเวน กอบบินใช่ไหม Slayer อีกคนบอกว่าไปดูโคบายาชิมาอย่างดูทำบ้าอะไรล่ะไม่ดูหรอก เรื่องอะไรวะโคบายาชิ เด็กแอะเขาชอบดูกันนะครับของเราก็ต้องดู Line Ranger แอะแอะแอะด้วยความน่า รักกด manual ดีกว่านะครับเพราะว่ากดไอ้คูณไปก็เท่านั้นนะครับนี่กูว่ายังจะเร็วกว่าอีกนะครับนะครับ ไป ลุยต่อไปนะครับหมดด่านถึงด่านหนึ่งแล้วก็ไปดู Ranger เปิดกาชาเสร็จแล้วก็เพ่นนะครับเกมนี้ไม่มีอะไรยากสำหรับใครที่อยากจะซื้อไฟล์ตัวหายก็300 บาทนะครับรวมทั้งม่อนหายม่อนยากนะครับด่านที่มีด่านถัดไปนะครับเราก็ทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ300 บาทเท่านั้นส่วนวิธีการวางไฟล์ก็เคยบอกแล้วนะครับว่าทำยังไงไปติดตามที่ช่องโปรแม่งทั้งชีวิตของเราซะ จะได้รู้นะครับว่าต้องใช้แอปอะไรใช้ โปรแกรมอะไรแล้วก็ระบบมือถือของท่านใช้อะไรถึงจะเหมาะสม นะครับถึงจะเหมาะกับไฟล์ตัวหายของเราแบบนี้300 บาทโอลี่ เพราะนั้นก็ add ไลน์มาได้ ไปพี่เร็วๆหน่อยพี่เร็วๆหน่อยเดี๋ยวต้องมี บรีดอีกเกมหนึ่งอีกโอ้โห ทันไหมเนี่ยวันนี้นะครับ stream อย่างละ10 นาที10 นาทีแล้วก็เลิกนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยตัวนี้ก็วิ่งซ้ายจากซ้ายไปขวา ranger ก็ เขาเรียกอะไรนะก็ปั้นขึ้นมาหลากหลายเหมือนทุกเกมแหละบนโลกใบนี้นะครับฮีโร่ก็ต้องมีหลายๆตัวเพื่ออะไรเพื่อให้คุณนั้นเติมตังค์ คุณอยากได้ตัวอะไรเดี๋ยวมันก็นั่นแหละมันก็วิ่งซ้ายไปขวาของมันอยู่แค่นี้แหละนะครับต่อให้มันเก่งกาจ สามารถยังไงมันก็วิ่งได้แค่นี้นะครับซ้ายไปขวามันจะวิ่ง กระเด็นหน้าถอยหลังมันก็ไม่ได้แล้วนะครับถ้าถอยหลังก็คือแพ้แค่นั้นเอง นะครับก็รูปแบบเกมก็เก่ากึกนะครับถึงจะเป็นเกมสมัยใหม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันพันวันพีช ไซตาโมอะไรก็แล้วแต่บีดนะครับเหมือนกันนะครับอยู่ในบล็อกของมันเหมือนกัน6ตัวไอ้นี่ก็เป็นบล็อกของมันนะครับก็วิ่งซ้ายไปขวา ครับวิ่งบนอยู่แค่นี้ ด้วยความน่ารักของมัน สุดท้ายก็ต้องกด manual เองนะครับเพราะ manual นั้นเร็วกว่านะครับ คุณไปกด bot นะครับกด bot มันก็เท่านั้นเพราะว่าอะไร bot นั้นต้องรอปั๊มแลเวล4เวลากดตรงนี้ก็ต้องมี cooldown ถ้าคุณไม่กดมันก็ไม่ไปไหนนะเนี่ยคุณต้องมากดเองสุดท้ายนะครับนี่คือความจอรอของระบบเกมเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ บางคนก็บอกระบบเกมดีขึ้นดีบ้าอะไรล่ะไม่ดีเลยนะครับก็รูบี้ไม่แถมนี่ก็จบแล้วนะครับเกมสำหรับใครอยากจะซื้อ ID นี้ก็ 6,000 บาทนะครับต่อรองได้เหลือ 5,000 นะจ๊ะ เอาไปใช้เลยนะครับแล้วก็เอาไปทำช่องได้นะครับเพราะตัวนั้นโหดร้ายดุร้ายอยู่ มาเดี๋ยวเราไปดู ranger ตัวใหม่ซิว่าดุร้ายหรือไม่ เอาไว้หลอกเด็กนะครับเอาไว้หลอกเด็กตึกโปะ โอ้โหน่ารักที่สุดเลยไอ้เจ้ามูลยางยืดนะครับควีนของเรา ดันจับไอ้ตัวยิงเครื่องบินไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องไปปั้นอีตัว มูล ยิงเครื่องบินแม็กไปเลยแล้วกันไหนๆมันก็ไม่ออกแล้วเอามูลยิงเครื่องบินนั่นแหละยิงแทน ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับก็เพราะมันก็เป็นสายว่องไวที่ตีเครื่องบินได้เร็วแรงนะครับใครบินเข้ามามันก็ตะปบตะปบตะปบตายให้หมดนะ ไป เดี๋ยวก็โปรม่อนยากก็เหมือนกันนะครับ300 บาทเท่านั้นเพราะนั้นอยากรู้วิธีการวางไฟล์ก็ไปดูศึกษาที่ช่องโปรแม่งทั้งชีวิตซะก่อน ถ้าคุณคิดว่าคุณวางไฟล์เป็นก็มาซื้อไฟล์ผมไปได้แต่ถ้าดูคลิปแล้วยังงงๆบื้อๆก็ไม่ต้องซื้อไปหรอกหาขี้เกียจอธิบายแล้วนะครับเพราะว่าเคยสอน มาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับสอนหลายปีแล้วนะครับ จนบางคนนั้นก็ตั้งตนเป็นอาจารย์ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราสอนวิชา Line Ranger นั้นจนบรรลุกันหมดแล้ว ส่วนใครที่ยังมาดูใหม่แอะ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 ทำไม่เป็นก็ร้องแอะแอะไปก่อน ด้วยความน่า รัก ป่ะ อะไรของมันพี่เบลยังดีอยู่เปล่าอะไรของมันวะ พี่เบลยังดีอยู่เบลบ้าอะไรของมัน เบลไหนอีกวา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 กับเบลเหรอหรือว่าไงของมันอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมานะครับ หรือว่าเมลยังดีอยู่เปล่ายุเปล่าอะไรยุปะอะไรครับอะไรของมัน งงนะครับ เด็กรุ่นนี้ก็คือสื่อสารไม่รู้เรื่องนะครับเผลอๆพิมพ์ไม่รู้เรื่องอีกต่างหากนะครับ งงกันไปใหญ่ อะไรของมันก็ไม่รู้นะ ไปลุยต่อนะครับได้กิจกรรมทางเพศอะไรก็ทำไปนะครับเดี๋ยวเราไปส่องดูซิว่าท็อปนั้นใช้ตัวระดับโลกตัวใหม่แล้วหรือยัง นะครับไปส่องดูซิว่า skill อะไรนั้นน่าสนใจบ้างตอนนี้ก็รอลูกค้าเข้ามาดูก่อนนะครับลูกค้าเข้ามาอยู่แค่9คน เกมจริงๆนะครับก็ใครอยากได้ ID นี้ก็ 5-6,000 บาทนะครับแล้วก็มีเกียร์8ดาวอยู่ประมาณหลายชิ้นอยู่นะครับแล้วก็ แถมไฟล์ตัวหายไว้สำหรับเล่นด้วยนะครับชนะแน่นอน100,000,000%นะครับ ตืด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 ไปลุยต่อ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 อ้าวเด็กชายไตเติ้ลจักรพรรดิเด็กไตเติ้ลของเราโอ้ย อ้าวสมาชิกหมดนะครับโอ้โห VIP หมดเฉยเลยนะครับเด็กชายไตเติ้ลของเราจักรพรรดิเด็กไตเติ้ลบอกคุณแม่ซื้อ ID นี้ไปได้นะมีตัวน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยรับรอง ID นี้โหดแน่ๆถ้าเด็กชายไตเติ้ลซื้อก็ลดเหลือ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกคุณแม่ผู้น่ารักของน้องไตเติ้ลผู้น่ารักก็มาซื้อไปจับจองได้นะจ๊ะแล้วก็เอาไฟล์ตัวหายนั้นโปรเข้าไปแบบนี้มันก็จะชนะแบบง่ายดาย ไม่ว่าด่านอะไรเราก็ชนะที่หนึ่งของโลกอยู่ดีโดยไม่ต้องร้องแอะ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 ว่าจะผ่านไม่ได้เพราะของผมนั้นทำให้คุณผ่านหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ปาสเลเยอนะครับสเลเยอเหยอไปแล้วตีให้ครบด่านหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นอีเวนต์ของมันนะครับอีเวนต์ก็คือ136ใช่ไหมหรืออะไรเนี่ยแหละไปดูตรง เขาเรียกอะไรนะภารกิจพิเศษนะครับมันก็จะมีของรางวัลแจกเพราะนั้นคุณก็ควรจะเล่นให้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ได้ถ้าคุณจะรักเล่นเกมสายฟรีคุณต้องเล่นทุกอย่างที่ขวางหน้าแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรยาก ไปลุยต่อ แบะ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 ไป แบะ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 นี่ เรียบร้อยนะครับน่ารักที่สุดเลยแบะแบะแบะยิงโอ้โห Ranger ยางยืดนั่นเอง เดี๋ยวสักวันจะเอาไอ้น็อตมาใส่เป็นหน้า Ranger นะครับแล้วคุณดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไม่เห็นมีอะไรน่าแปลกเลยเกมนี้นะครับ เกมนู้นก็มีเกมไหนๆก็ไม่น่าแปลกใจนะครับก็เอาบล็อกมาลงอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาซ้ายไปขวา เนอะ ก็ยิงป้อมแค่นั้นเองนะแล้วก็ดีใจแค่นี้เหรอ อีกคนบอกอะไรเกียร์7 ดาวครับพี่อะไรของมันกูงงกับพวกมันจริงๆอะไรของมันวะ มันพูดอะไรของพวกมันยังไม่รู้เลยนะ อีกคนบอก พี่เบลยังดีอยู่ป่ะไอ้นั่นอีกคนมันบอกว่าเกียร์7 ดาวครับพี่อะไรเบลคือเกียร์7 ดาวอะไรของพวกมัน ไอ้พวกนี้ก็หลอนหรือเปล่าวะ เนอะรู้สึกงงกับพวกมันมากนะครับ มา ลุยต่อดีกว่าของเรานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู Ranger นะครับว่าถ้าคุณยังเล่นเกมนี้อยู่5 ปี 6 ปี 7 ปีแล้วดูซิคุณอยากจะได้ตัวอะไรนะครับไปดูเดือนนี้นะครับ แน่นอนว่าทางเกมนั้นงด ruby มา2 ปีแล้วนะครับไม่ได้ ruby แถมมาอีกแล้วตลอดชาตินะครับที่เหลือก็ ruby ที่งอกมาคือเติมเท่านั้น นะครับของเราก็ใช้ระบบเติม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  เติมเข้าไป เพราะว่าเราอยากเป็นที่หนึ่งของโลกแล้วก็ต้องเติมมันเข้าไปก็ถูกแล้ว ปาดาวเคราะห์อย่างง่ายเสร็จแล้วอัพเหมืองแร่เสร็จแล้วนี่เสร็จหมดแล้วนะครับผมก็เล่นมาก่อนแล้วนะครับพิเศษพิเศษก็นี่30 รอบนะครับคาราโบล่านะครับด่าน3ก็ด่าน6นะครับอ๋อที่เป็นโปรโมชั่นนะครับ เข้าร่วม guild raid นะครับก็เรียบร้อยแล้วโปร guild raid แล้วก็อยู่ในไฟล์ตัวหาย300 บาทนะครับไม่มีปัญหานะครับ ส่วนใครอยากจะเข้ากิลนี้ก็เชิญนะครับจัดหน้าทีมของท่านไว้ด้วยนะครับนี่นะครับบางทีก็ดวลกิลไม่ได้เพราะว่าไม่ยอมจัดหน้ากิลนะครับซึ่งผมก็ เบื่อนะครับแม่โหมดนี้นะครับมันไม่มีอะไรจะเล่นนะครับ กิล raid ก็เหมือนเดิมนะครับบอส2บอส3นะครับเด็กแอะแอะก็จะตีไม่ได้แบบนี้นะครับเวลาเด็กแอะเขาตีเขาก็จะได้8 ล้านแอะแอะของผมล่อไปพันกว่าล้านตีบอสตายสลบไปไม่รู้กี่ตัวแล้วนะครับก็นี่คือความเป็นมือโปรระดับเลเวล12นะครับ ส่วนเด็กทั่วไปที่เราแอะนั้นก็ไม่สามารถตีได้นะครับเพราะว่าอะไรตีไปก็ได้ประมาณโดนบอสฆ่านะครับ8 ล้านนี่ก็เหลือเต็มกืนแล้วนะครับอย่างเด็กชายแอะที่มาอยู่ในกิลผมนะครับก็ตีได้ประมาณ8 ล้านแอะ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  นะครับ ด้วยความน่ารักนะครับ ป่ะตรงนี้ก็โปรได้นะครับบอสกิลเลตส่วนด่าน Very Hard ที่ทุกคนไม่ผ่านนั้นของเราก็คือของอันดับหนึ่งของโลกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปหนุ่มมันจะทำมา100 ด่านพันด่านหมื่นแสนเดี๋ยวเราก็โผล่ขึ้นไปนะครับมันก็แค่ก๊อปไอ้ด่านธรรมดามาเป็นด่านยากแล้วก็ไปปรับให้มันยากแค่นั้นเองนะครับ มันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนะครับเกมนี้นะครับมันก็เอาของเก่าๆมาให้คุณเนี่ยไหมห้องวิจัยทะเลทรายถ้าคุณมาดูตรงนี้เหมือนกัน เดะเลยนะครับนี่เห็นไหม ห้องวิจัยทะเลทรายมันก็เอาตรงนี้มาไอ้นั่นให้คุณมาหลอกคุณใหม่ให้เป็นด่านยากนะครับ น่าเบื่อไหมล่ะ นะครับนี่ นะครับด่าน very hard very เฮ้ย เปิด very hard ซะหน่อย ไม่ยอมให้กดอีกนี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็เป็นตัวท่านเทพสูงสุดอยู่แล้วนะครับมาด่าน55เพราะว่าวันหนึ่งก็เพิ่งอัพแพดมาก็ตีได้6ด่านวันละ6ด่านมันจะให้มากกว่านั้นก็ไม่ได้ถ้ามันตีได้ไม่อั้นไม่จำกัดจำนวนป่านนี้ผมก็ไปนู่นแล้วนะครับนู่นแล้วนะครับด่านนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ แน่นอนว่าแค่เด็กแอะๆนะครับก็ไม่สามารถผ่านด่าน1ได้แล้วนะครับนี่ จมอยู่ตรงนี้กันพืบแล้วเลิกกันหมดแล้วนะครับส่วนของผมนั้นก็เป็นผู้เล่นขั้นพิเศษระดับโลกนะครับก็ต้องผ่านมาที่ ด่านโหดๆได้สบายๆ โปรแบบ300 บาทเท่านั้นไฟล์ตัวหาย อะไรเนี่ย มีเกียร์8ดาวเยอะก็8ดาวไงกูพูดถูกแล้วก็บอกแล้วไงเกียร์8ดาวคุณไม่รู้จักหรอกเกียร์8ดาวคืออะไร งงกันไปอีก Ranger กุปปี้เรายังมีเลยนะแล้วทำไมเราจะสร้างเกียร์8ดาวไม่ได้7ดาวมันน้อยไปเกมเนี้ยแม้เราสร้างเกียร์8ดาวขึ้นมา Ranger ก็ง่อยๆเนี่ยน้อยไปเราก็สร้าง Ranger กุปปี้ขึ้นมาพลังโจมตีพันล้านทำไมจะไม่เคยทำให้ดูไปแล้วนะครับ ปะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เล่นหมดแล้ว PVP ก็เหมือนกันนะครับก็ไม่มีอะไรจะเล่นนะครับ ประมาณนี้โดนโปรไป1รอบนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมก็ไม่สามารถจะรายงานอะไรได้นะครับ โปรเขาตีมานะครับ ก็ต้องแพ้เป็นธรรมดา หงอยหงอยเหงาเหงา ไปดู Ranger 2 Ranger ดีกว่านะครับ Ranger เดือนนี้มีอะไรบ้างนะครับไป มาคนดูก็ไม่ค่อยมีนะครับเกมมัน คือเขาเรียกอะไรมันไม่แจกอะไรเลยมันน่าจะเจ๊งนะนี่ อัศวินขับเคลื่อนนะครับโอ้โหชุดเกราะ Goblin Slayer มาแววมาแววสายพลังที่ดูโหดร้ายดุร้ายที่สุดนะครับนี่มีเฮือกสุดท้ายของมันอยู่นะครับ โอ้โห จะถูกกำจัดหากเฮือกสุดท้ายทำงาน Ranger จะไม่ถูกกำจัดเป็นเวลา50 นาทีไปเลยแล้วกัน5 วินาทีน้อยไปเดี๋ยวเราทำให้ไม่ถูกจำกัด กำจัดถึง50 นาทีไปเลย นะครับคือยืนเป็นอมตะไปเลยดีกว่านะไอ้นี่5 วินาทีน้อยไปนะถ้าเป็นผมแก้เป็น50 นาทีไปเลยนะครับเฮือกสุดท้ายคือกูไม่ตายเอาง่ายๆนะครับแล้วก็กลุ่มของ Goblin Slayer นั้นก็เหมือนกันนะครับ พลังโจมตีแบบดุร้ายที่สุดแอะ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 สำหรับเด็กที่ต้องการตัวใหม่ก็เชิญนะครับพลังสตาร์ทนั้น 300,000 เลยนะเยอะอยู่ตัวนี้เยอะอยู่แล้วก็วิ่งเร็วเยอะมากๆนะครับผมว่า ถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับตัวเก่า ที่เป็นสายแท้งเรือนก่อนคือตัวนี้ 200,000 เองเห็นไหมตัวพลัง ตัวนี้เหมือนกันสายพลังของไอ้เจ้าชินจังนะครับเลดชินจังก็ตัวนี้ 202,000 นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ดีกว่านะครับถ้าเทียบกับเลือดนะครับระบบเลือดสตาร์ทที่ 320,000 เลยนะถือว่าเยอะเอาเรื่องนะครับ barrier ในพื้นที่แน่นอนว่าก็เหมือนนะครับเหมือนตัวทั่วไปแต่ตัวนี้เป็น barrier ก็ยืนถึกแท้งทนนานนะครับฟื้นฟูพื้นที่ 30% ในตรงนี้ก็เห็นบ่อยนะครับภาษาแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมๆเอาตัวอื่นมาแปะนะครับเนี่ยเห็นไหมอมตะนะครับแล้วก็เปลี่ยนมืดเป็นไร้ธาตุนะครับโจมตีพื้นที่ก็โออยู่ นะครับสำหรับตัวนี้ที่เหลือก็วิ่งเร็วนะครับมาดูเอลนะครับเอลน้อยผู้น่ารักหรือเอลยิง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 นะครับสายว่องไว นะครับก็ตีเจ็บประมาณนี้นะครับ ก็ความเร็วอะไรก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับเคลื่อนที่ปกติโจมตีเร็วไปดู skill มันเลยนะครับเพราะว่าผมเบื่อไอ้เกมนี้แล้วนะครับใครจะซื้อ ID ผมก็ 6,000 บาทนะครับสำหรับน้องไตเติ้ลลดเหลือ 5,000 บาทสร้างความเสียหาย 2,200% พื้นที่ลดป้องกันกายภาพนะครับแบบทุเรศทุลังนะครับ 16,000 หน่วยนะครับก็ไม่รู้จะลดไปทำบ้าอะไรนะครับ ลดอัตราหลบหลีกของศัตรูอีก30 วิโอ้โหตัวไหนๆเขาก็มีพี่ นะครับเป็นตัวแถมนะครับตัวนี้ใช่ไหมเอลตัวแถมนะครับตัวเขาเรียกอะไรตัวแถมก็ต้องง่อยๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ใช่ไหมเอลแถมอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนเมื่อกี้เราได้อะไรมา เราได้เอลหรือเปล่านี่ ไฮเอลนะครับเหมือนกันนะครับตัวแถมนั่นเองนะครับไอ้ที่เรารีวิวคือตัวแถมมันก็ต้องเป็นตัวที่ห่วยผิดปกติอยู่แล้วนะครับมันคงไม่แถมของดีให้คุณนะครับ อันนั้นเอลคุณก็แล้วแต่เลยเราส่องที่ hyper เลยนะครับความเร็วแบบเคลื่อนที่ 100% เร็วโจมตี 200% คือไม่มีอะไรเลยนะครับพวกตัวแถมผ่านนะครับ สำหรับเด็กที่เข้ามาเล่นใหม่ๆนะครับก็อาจจะเอาตัวนี้ไปเล่นก่อนได้สายพลังอีกตัวหนึ่งที่ดูดุร้ายนะครับเจ้าดากอนไฟนะครับนั่นเองหมาเฝ้าบ้านของเรานะครับฮ่ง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 นะครับ skill นะครับแน่นอนว่าวิ่งเร็วนะครับก็เคลื่อนที่นะครับดูระยะติดป้อมหรือเปล่านะครับติดป้อมไหมระยะโจมตี125นะครับเหยินออกมานะครับประมาณไอ้เคแหละประมาณนั้นน่ะเพิ่มพลังชีวิต 300% ห่วยแตกสิ้นดี ความเร็วเคลื่อนที่120มึงจะเป็นอะไรเป็นช้างเหรอเป็นช้างเจสสิก้าเหรอฮะเจสสิก้ายังเร็วกว่านี้เลยนะครับโอ้โห skill มันอ่อนปวกเปียกแบบนี้เหรอพี่เอ้ยเวนีจีดิสร้างความเสียหาย 3,100 นะครับลดความเร็ว 40% เกิดขี้ การเกิดขี้ของศัตรูลดอีก 40% นะครับพลังโจมตีขี้ลดไปลดขี้เขาไง สงสัยเอาไปลดไอ้พวก ranger ชินจังเหมือนกันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วหรือไงพี่เอา skill ง่อยๆมาให้คนเขาไอ้นั่นนะครับมาใส่เป็นตัว ranger นะครับโอ้โหเวรจริงๆนะครับก็ใครอยากได้ก็เปิดไปนะครับ โจมตีครั้งสุดท้ายซึ่งเราก็เห็นบ่อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นพลัง มาดูปูบอมนะครับ ปูบอมของเรานะครับ ก็เป็นสายไหวพริบนะครับ หนวดเฟิร์มนะครับ ก็เป็นแบบว่าเชื่องช้านะครับ ความเร็วในการโจมตีเคลื่อนที่ก็ปกตินะครับมีพ่นน้ำอะไรออกมาดังนะครับ โจมตี 30% โอ้โห ลดพลังโจมตี 30% เป็นลดเขาทำไมล่ะพี่ ลดความแม่นยำอีก 30 ปะโถไม่มีอะไรจะเล่นแล้วเหรอพี่ ใส่มาอย่างละ 30 นะครับ ลดแม่นยำทุเรศเกินห้ามใจนะครับ ไอ้พวกนี้ใช้ไม่ได้ผลจริงนะครับ ไม่มีใครตายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นลดพลังแบบนั้นนะครับ โดนยิงตายเหมือนเดิมนะครับ สร้างความเสียหาย 2,600% นะครับ ก็ง่อยไปนะครับ มีกระเด็นถอยหลังนะครับ อัตราหลบหลีกศัตรูนะครับ ลดอีก 50% ก็เอา skill ตัวอื่นมาแปะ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 เป็น ranger ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีแบบความสามารถทุเรศทุลังโจมตีครั้งสุดท้ายอีกแล้วนะครับ จะมีลักษณะหนึ่งอย่างนะครับ ก็ไม่เข้าตานะครับตัวนี้ เอามาดูเจ้าหญิงนะครับ เจ้าหญิงนะครับ นักบวชนิมิตนะครับ นักบวชหญิงแอะแอะของเรานะครับ ก็เป็นไหวพริบนะครับ น่าจะเป็นพวกสายฮิว แล้วก็มีความสามารถโจมตีครั้งสุดท้ายอีกแล้วนะครับ ไม่มีเฮือกสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นไอเฮือกสุดท้ายนั่นแหละนะครับ ตัวเดียวนะครับ ยกเลิกผล buff ของพวกฟื้นฟูอีก 40% มึงจะฟื้นทำไมแค่ 40% เพิ่มอัตราหลบทักษะอีก 40% ตัวอื่นกูก็มีเยอะกว่านี้อีก 60% เลย ไอ้นี่ 40 นะครับ ฮิวทำบ้าอะไรล่ะ โอ้โหเนอะไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนะเกมเนอะหมดมุกแล้วนะครับ ยกเลิกเพราะอมตะ ก็ตัวอื่นเขายกประมาณ 10 วิ ไอ้ตัวนี้ยก 4 ทำให้ชะงัก 4 วิ ไอ้ตัวอื่นเขาก็มี ลดทักษะหลบทักษะอีก 4 วิ 4 วิก็ตายได้นะครับ นะครับนี่จาก 6 วิเป็น 4 วิถ้าทำเป็น hyper ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เข้าตาเลยสักตัวฉะนั้นตัวที่เข้าตาที่สุดก็คงจะเป็นไอ้ตัวบ้านี่นะครับ มีเฮือกสุดท้ายกูไม่ตายนะครับ แค่นั้นเอง ถ้าใครอยากจะได้ไปก็ไปเติมใส่ซะนะครับ จะได้มีความสุขเรามาดูซิว่าเรานั้นจะเปิดอะไรได้บ้างนะครับ โอ้โห เหลือ2ใบง่ายๆเลย อัศวินขับเคลื่อนดีกว่านะ จงมาซะดีๆ point งวดก่อนมี100 point เปิดก่อนเลยละกันพี่นะ ล้างสวยนะครับ มาดูซิว่าจะออก ranger จุดๆให้เราหรือไม่ hyper นะครับ ultra rare มาไหมพี่ แบะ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 ไปเดอะแบะแบะแบะเคโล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 ตัวแรก2ดาว ทุเรศทุลังอีกแล้วนะครับ rate up เหมือน rate เหมือนเดิมนะครับแหลกแหลกโอ้โหหลอกแดกตัง โอ้โหนี่ rate up โอ้โห3คือไม่รู้มันจะแจกทำไมเนี่ยไอ้พวก7ดาวแบบ ultra มันไม่มีคนเล่นแล้วนะครับนี่โอ้โห4ตัว มันล็อกไว้แล้วไง โอ้โหทุเรศทุลังเกินห้ามใจจริงๆนะครับออกมา6ตัวนะครับแถม ultra ให้ผม1ตัวนะครับก็ทุเรศเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไอ rate ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับถึงจะเป็น rare item โอกาสได้รับ rare นะครับก็เหมือนเดิมแดกรัวๆปะปิดท้ายด้วยการเปิดกุปปี้ของเราดีกว่านะครับใช้พลังกุปปี้ในการเปิดไปกุปปี้ อ้าว ลุยสิครับ พลังกุปปี้นั้นน่ารักเสมอตัวใหม่ๆมาดูซิว่ากุปปี้นั้นจะออกให้เราหรือไม่ ประดับประดับประดับเคโรเคโรมาซะดีๆตัวดาบใหญ่เกาะดำโอ้โห เหมือนเดิมนะครับเลด มันไม่มีอะไรจะเล่นเลยนะครับไอเกมนี้นะครับทุเรศทุลังนะครับ พลังทุเรศทุลัง มาหน้าไอเสือโคกดีกว่า มาหน้าปู่บอมปู่บอม ปู่บอมของเรานะครับดูซิว่าจะออกหรือไม่ปู่บอม ปู่บอมมาปู่บอมใช้พลังกุปปี้ช่วยปู่บอม ออกหรือไม่ พลังกุปปี้มาซะดีๆหนึ่งตัวฮึบ เกราะใหญ่โอ้โห มึงล็อกไว้เปล่าวะเนี่ย มันล็อกแน่นอนเลยนะครับ บัดซบที่สุดใน โลกออก2ตัวซ้อนเลยนะครับ ก็ บินเข้าไปหานู่นเลยนะครับไปพงหญ้าแล้วก็รีบลบ ID ทิ้งนะครับก็ rate การ drop ก็เหมือนเดิมนะครับก็เอา7ดาวให้ผู้เล่นนั้นรัวเกินนะครับ จนผู้เล่นเขาก็เลิกไปหลายคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครจะจับก็ซวยไปนะครับถ้าจะมาซื้อ ID ผมว่ายังจะรอดตายมากกว่านี้นะครับก็สามารถติดต่อซื้อ ID ของเราได้นะครับแค่ 6,000 บาทนะครับตัวแจ๋วๆเจ๋งๆแม็กซิมัมนั้นเต็มไปหมดนะครับก็ แบบนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับมันก็ได้เท่าที่มันได้นะครับส่วน Ranger ผมก็มองเป็นตัวกากเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ตัวโหดตัวบ้าบอคอแตกนะครับเด็กบางคนก็ร้องแอะแต่เช้าเลยนะครับว่ามันโหดมันโหดมันไม่โหดนะครับ ง่อยนะครับ Ranger ทุกตัวนะครับที่มันเอามาให้เราจับนั้นก็แค่เอา skill ตัวโน้นตัวนี้มาแปะแปะแปะเป็น Ranger ตัวใหม่ ผมไปทำ Ranger กุปปี้ผมเล่นดีกว่านะอย่างเงี้ยทำเป็นกุปปี้แล้วก็ใส่เกียร์8ดาวนะครับสบายๆง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับแม่นี่ แบบนี้นะครับก็ใครอยากได้ไฟล์ตัวหายก็เชิญนะครับ300 บาทนะครับ นี่นะครับ กิวเลตก็ผ่านแบบนี้นะครับรัวๆนะครับนี่แบบเวล11 12อะไรง่ายๆนะครับตีผ่านง่ายๆปุ้งเดียวจอดนะครับบอสนะครับถ้ามันมีตั๋วอีกผมก็คงจะ สู้อีกแหละแต่มันไม่มีตั๋วนะครับแหมคือเรียกแล้วมันใช้เพชรในการตีรอบต่อไปมันได้แค่3รอบต่อครั้งนะครับนี่เพราะฉะนั้นเด็กแอะนั้นก็จะตีไม่เข้าเลยแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ ของผมก็พันล้านเองนะครับเวลาตี3ดอกนะครับส่วนด่าน Very Hard ก็เหมือนกันเด็กที่ไม่สามารถผ่านได้ก็ต้องมาซื้อโบรหรือไฟล์ตัวหายของผมไป300 บาทจะได้วิ่งขึ้นไปจวดๆถึงนู่นเลยนะครับแหมบางคนก็บอกว่ากูแค่ด่านหนึ่งกูก็ง่อยแล้วนะครับไม่ผ่านแล้วนะครับแบบนี้นะครับง่อยๆไป เพราะฉะนั้นยิ่งเล่นยิ่งง่อยก็ มาซื้อ ID ผมไปดีกว่านะครับจะได้ผ่านได้รัวๆแบบกุปปี้น้อยผู้น่ารักของเราไปแล้วกุปปี้บอกว่ากูไปดีกว่าโหดที่สุดก็คือกุปปี้ ผู้น่ารักไปแล้ว